สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็เสาร์วัน เสาร์แล้วพี่น้องคือเก่าคือหลังบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องออกรอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ราคางัวสิแล่นบ่ราคางัวสิเป็นจังไดค่อยชมเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเอางัวเข้าคอกเข้าฟาร์มขายเขาไม่ได้เงินก็เข้ามารับชมแล้วก็โทรมาต่อรองกับน้อยหอยเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศ แล้วก็จะเปิดราคางัวให้พ่อแม่น้องรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะมาเปิดราคากับหอยเดชา กับหอยออบหอยออบขออนุญาตก่อนเด้อ ขออนุญาตหอยเดชาก่อนพอเดชาได้มาจักบาทนี่
ฮะว่า 20,000
จักบาท ว่า 20,000 ซื่อๆเนาะ
แม่น
แม่สาว 20,000หอยเดชาเพิ่นได้มาสาวหน่อย ต้นโตท้ายสูงอยู่ประมาณ130พี่น้องโดยประมาณแม่สาวหน่อย 20,000 ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเพิ่นว่าพี่น้องเนาะต่อรองได้เพิ่นเพิ่งได้มาเพิ่นว่านี่เบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องบ่ทันเต็มปานใดล่ะพี่น้องเนาะบ่ทันเต็มปานใด นี่ 20,000 ต่อรองเอาไปเลี้ยงโอ้เลี้ยมโตดีเนาะเลี้ยมโตจัดน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องงัวหอยเดชาเพิ่นเปิดไว้ 20,000 บาทเนาะหอยเดชาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรเดชา
084
084
4740
4740
782
782พอเดชาอาจสามารถเพิ่นได้มาพี่น้องแข้งขาตนโตเบิ่งเต็มโตพี่น้องเลี่ยมโตเพิ่นดีสายพัฒนาเพิ่น 20,000 ซื่อๆต่อรองเอาเนาะโอเคขอบคุณหลายๆพอเดชา มันมานครับผม
ครับครับเหมือนครับ
มาเบิ่งหอยออบบาทนี่หอยออบได้มา2แม่สาวงามบาทนี่พี่น้องงามของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องพูดอ่ะเบิ่งหัวโหล่นธรรมชาติงัวงามคูเพิ่นแต่ว่าสีตัวนี้สุดยอดสีจัดเลยพี่น้องเอ้าอีหลามาจะใส่ <laughs> โอ้เบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องน้ำไตแข้งขาขาใหญ่เนาะ ขาใหญ่ดีสีเสมอกันเบิดเลยพี่น้องสีดีนี่เขาเอิ้นงัวสีดีท้ายสูงอยู่ประมาณ145บวกพี่น้องโดยประมาณพูดนะพี่น้องอ่ะตัวนี้เปิดจังไดตัวนี้
ตัวละ28,000
โอ้ตัวละ 28,000 ราคาเท่ากันตัวละ 28,000 เบิ่งตัวแรกสีจัดตูนโตดีแข้งขาดีมาเบิ่งตัวที่2พี่น้อง 28,000 ได้เพิ่นเปิดไว้ไล่ละโอ้ตัวนี้ หลังเพิ่นพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่างัวหลังกระดูก หลังเขาเอิ้นงัวหลังแตกเนาะพูดนะอ้วนไปหนาเขาเอิ้นงัวแนวนี่พี่น้องเบิ่งหลังเพิ่นที่พี่น้องแตกเลยหน้าตาตนโตสายพัฒนาเพิ่นพี่น้อง เนื้อหนังตนโตแข้งขา ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงโอ้น้ำไตงามพี่น้องนี่ 28,000 โทรมาต่อรองกับหอย ออบได้ออบอาจสามารถเพิ่นเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องท้ายงามๆท้ายสูงประมาณกันพี่น้อง145บวกเลย ตัวนี้ต้นโตดี สีเสมอกันคือกันพี่น้องบ่มีบ่อนเปียกบ่อนแมงพี่น้องสุดยอดเลย โอ้รายละ 28,000 บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องมีแต่มันงามพี่น้องราคางัวพ่อต่อรองมื้อนี้พี่น้องขายเขาได้ใหม่ๆเอางัวไปเลี้ยงงัวงามงัวสายพัฒนาของหอยออบเพิ่นได้มาคุณภาพขนาด 080 106หรือ601 106 3200ห้อยออบอาจสามารถเพิ่นได้งัวงามคู่มาเฮ้ยหลังคือกันเลยหลังแตกทั้งสองเนาะหลังแตกทั้งสองงัวอ้วนไปหนาพี่น้องงัว ออกพึ่งออกแล้วพี่น้องเขาเอิ้นว่างัวพึ่งออกทั้งขางงัวใหญ่งัวงามเพิ่นตัวละ 28,000 56 2ตัวต่อรองเอาพี่น้อง ผมว่าแนะนำเลยเอาไปคู่กันนี่โอ้ยพี่น้องเขาคอกเขาฟาร์ม2ตัวนี่เป็นตะเบิงครับพี่น้องพูดอะวัวงามคู่ของหอยออบได้มางามอีหลีพี่น้องพูดอะสุดยอดสุดยอดเพิ่น อ่ะงามรายละ28 56ต่อรองเอาถ้าได้เป็นโคมต่อรองได้หลายเนาะหอยออมเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆมัน ทบทวนเบอร์โทรมันอีกเทื่อนึง080 106 3200หอยออบอาจสามารถพี่น้องเพิ่นได้มา โทรมาต่อรองเพิ่นได้เอายังต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวเนาะงัวงามได้อยู่บ่มื้อนี้ครับสวัสดีครับ โอ้งัวอยู่ทางเพิ่นว่าอ่ะเดี๋ยวสิไปทางเพิ่น อ่ะ มาเบิ่งทางพี่น้องเนาะงัวเพิ่นพี่น้อง ยังยากเด้อพี่น้องงัวหลายพี่น้องงัวหลายหลายมื้อนี้พี่น้องเนาะงัวอัศจรรย์งัว ตลาดนัดชมภูบุตรหลายอีหลีงัวมื้อนี้พี่น้องมาคอยย่างไปเด้อพี่น้องเนาะงัวมีทุกสายพี่น้องสายเลี้ยงสายขุนสายพัฒนา งัวงาม มีเบิดแต่ว่าบ้านสมหวังงัวงามมันก็เปิดทุกสายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดครับแม่นี่
ตัวนี้17,000ครับ
17เนาะเพิ่นเปิดไว้แม่บ้านๆพี่น้อง17เพิ่นเปิดไว้โอ้ยเบิ่งเขาเพิ่นเขาอันพี่น้อง อ่ะหน้าตาตนโตแข้งขาเบิ่งถ่ายเพิ่นจักน้อย17เนาะ17เด้อพี่น้องแม่สาวอยู่เนาะ
แม่นแม่
แม่สาวอยู่เด้อพี่น้องแม่สาวพร้อมผสมเอาไปเป็นนอเป็นแนวเลยพี่น้อง17ซื่อๆราคาเพิ่นพี่น้อง ราคาพอต่อรองคักเนาะ ราคาเบาเขาเอิ้นราคาเบาๆแม่บ้านๆเฮา17ได้มาตัวเดียวบ่ครับ เอ้าตัวนี้ทางไหนแม่สาวโอ้สายพัฒนาเพิ่นพี่น้อง
17,500
โอ้17,500ยาวอาลาดพี่น้องแม่นี่ก็พร้อมผสมคือกันแม่โบดคักโบดเต็มพิกัดเขาเอิ้นเบิ่ง ใบหูเบิ่งตาเพิ่น สูงถ่ายสูงประมาณ145บวกคือกันเบิ่งน้ำไตเพิ่นอันนี้เขาเอิ้นสายพัฒนาพี่น้อง17,500เนาะเพิ่มขึ้นมา500จากสีสันเพิ่นโอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
093
093
5899
5899
275
275เพิ่นมาจากไสฮึ
จากจตุครับ
จตุรพัฒน์พิมาน17ซื่อๆตัวนี้พี่น้อง แม่สาวบ้านๆแม่สายพัฒนา17,500เพิ่มขึ้นมา500ต่อรองเอา2ตัวแห่งดีเพิ่นว่าแห่งต่อรองได้หลายเพิ่นว่ามันมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวนำพี่น้องโอ้โบสถ์ใหญ่ๆนี่เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะราคางัวมื้อนี้พี่น้อง เป็นตาต่อรองอยู่เด้เป็นตาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งทางพี่ลวพาลุยมาพี่น้องเนาะงัวหลายเด้พี่น้องลุยเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะโอ้บักปูใหญ่ เพิ่นมาผูกไว้โอ้ งัวพันธุ์เพิ่นพี่น้องงัวเขาเอิ้นว่างัว พ่อพันธุ์ บามัน ใหญ่ยักษ์ บ่ฮู้ว่าของผู้ใดเพิ่นผูกไว้แหละพี่น้องเนาะพุ่นน่ะโตบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะสุดยอดสุดยอดเนาะ อ่ะ เอ้ย งัวใหญ่เพิ่นแบบปาโธ่
บ่ได้ต่อยากเลยลงรวม
เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองงัวบักใหญ่พี่น้องต้นโตเพิ่น ใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะ อ่ะ เพิ่นเปิดเท่าใดก็ตัวนี้
31,000
31,000อุ้ยพี่น้องโตบักใหญ่งัวยังไม่ใหญ่แท้แม่สาวใหญ่ บักใหญ่เลย30,000กับ1,000มันท้องบ่ฮือ
จัก
อุ้ยบ่คือบ่แต่ว่าโตใหญ่ๆขนาดเนาะ31,000เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเปิดโอกาสให้เพิ่นต่อรอง
คือสิบ่คือ ต่อรอง
ห้อยได้มาอยู่บ่โอ้นี่ตัวนี้เปิดจังไดตัวนี้
ตัวนี้14,000ครับ
อุ้ยพี่น้อง14,000 14,000กับ30,000เพิ่นคือไกลกัน <laughs> ตัวนี้เท่าโบดเต็มพิกัดแยกลูกได้เนาะนี่เนาะ
บ่ครับเป็นแม่สาว
โอ้แม่สาวอยู่บ่โอ้แม่สาวอยู่แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนี่พี่น้องแม่สาวสายหูเพิ่นพี่น้องสายหูเด้พี่น้อง14ที่บ่ครับนี่
ครับผม14 ครับ
โอ้ 14ซื่อๆเด้พี่น้องสายหูเด้พี่น้องโบดเต็มพิกัดแต่ว่าโค้งเนาะโค้งแน่ขาดน้ำเลี้ยงเพิ่นขังคอกละช่วงนึงหั่นเนาะ
ครับผม
ต่อไปหัวตาสีออกลามออก
บาดนี้จะเริ่มออกลามแล้วบาด
เลี้ยงได้ บาดนี้เบิ่งที่ละจากนี้มันสิอ้วนในบาดนี้14มันสิเป็นเท่าใดล่ะบาดนี้ต่อไปพี่น้องผู้ใดสนใจอยากต่อยอดอยากเอากำไรง่ายๆเอางัวโค้งไปเลี้ยงพี่น้องมันจะได้กำไรง่ายเนาะ
โค้งกับบ่โค้งเป็นงัวปานกลาง
เป็นงัวปานกลางบ่โค้งปานใดเพิ่นว่า
ข้าวเดียวพี่
แยกลูกแม่สาวอยู่เด้อพี่น้องข้าวเดียวพี่โบดเต็มพิกัดสายหูเปิด14เบาๆเพิ่นมาจากไส
พ้นท้องครับผม
โพนทองขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ครับ081
081
070
070
8611
8611พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรไปได้14แม่สาวโบด สายเท่าพี่น้องเอาไปให้ลูกให้ลูกนี่จะแดงนี่พี่น้องงัวแนวนี่ให้ลูกคือพอเพิ่นว่างัวโบด
เครื่องแดงออกแดงครับ
เสื่องแดงออกแดงเสื่องเท่าออกเท่าเพิ่นว่า <laughs> ผสมไหมผมก็เว้าผิดไปน้ำเพิ่น
เครื่องขาวออกขาว
โอเคขอบคุณหลายๆมานครับผมอีหลีเด้นี่งัวสายเท่าจะให้ลูกคือพอเอาโอเคเลย มันมานครับผมนี่เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นได้กันแล้วบ่30,000บักใหญ่นี่พี่น้องเนาะ สายเท่าตัวนี้เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้อง ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะครับเปิดจังไดครับตัวนี้
เปิด30,000
30,000เนาะเป็นตีเป็นสายเหนือเนาะงัวเท่าบักใหญ่พี่น้องต้นโตท้ายสูงอยู่เกือบ155บวกพี่น้องเท่าตีเป็นสายเหนือพี่น้องพุ่นน่ะต้นโต30,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ต้นโตดีเด้พี่น้องต้นโตดีอยู่สายเท่าเอาท้ายเพิ่นเบิ่งสายเหนือล่ะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้สายเหนืออยากเอาไปต่อยอดงัวต่อยอดเอากำไรก็ตัวนี้แหละตอบโจทย์ได้พี่น้อง30,000ซื่อๆเพิ่นมานํกันอยู่บ่ครับ
แม่นครับ
มานำกันตัวนั้นเท่าใดฮึ
30,000คือกัน
30,000คือกันป้าตัวนี้พี่น้องบ่สูงแต่ว่าโต ลามลึกเนื้อเขาเอิ้นเนื้อล่ะพี่น้องเนื้อเต็มพิกัดเลยตัวนี้พี่น้องพูดอ่ะบักใหญ่เลย30,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ใหญ่เลยพี่น้องโตลามลึกสีแดงพี่น้องงัวแดงตัวนี้พี่น้องแม่นั่นล่ะลูก เท่าไหร่ 17เนาะตัวนั้นงัวบ้านเฮา17เป็นสายเนื้อคือกันเนาะลูกเนาะตีเป็นเนื้อคือกันเลี้ยงก็ได้ตัวนี้แม่บ้านๆงัวบ้านๆแนวนี้ให้ลูกง่ายเด้พี่น้องให้ลูกดีเอาไปเลี้ยงก็ได้17ราคาเบาๆพี่น้อง10,000กับ7,000ได้มา3แม่เนาะพอเนาะตัวนั้นบ่แม่นบ่ บ่แม่นเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทร เอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
097ครับผม
097
272
272
3620
3620พี่น้องผู้ใดสนใจงัวตัวนี้เลี้ยงก็ได้เนื้อก็ได้17ซื่อๆราคาถูกๆงัวบ้านเฮาพี่น้องต่อรองได้ทุกตัวตัวนี้30,000บักใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีตัวนี้อ้วนนำตัวนั้นกับบักใหญ่สายเท่า30,000คือกันผู้ใดสนใจฝ่ากโทรมาต่อรองมาจากไสเหรอลูก
โพนทอง
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาเนาะเอาขออนุญาต ถ่ายไปเอาลงปก <laughs> อ้าวฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อลูกเด้ออ้าวมันมาลูกอย่างต่อพี่น้องมาทางพี่หัวกัดหัวโลน เพิ่น คอมเมนต์มาว่าให้ถ่ายเบิ่งแหน่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เด้พี่น้องถ่ายเบิ่งซื่อๆได้แต่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะได้แต่เบิ่งกัดบักใหญ่แม่พันธุ์ใหญ่พี่น้องของกัดแต่ว่าเจ้าของเพิ่นผูกไว้บ่ฮู้ของผู้ใดพี่น้องกัดบักใหญ่เลย เพิ่นผูกไว้ ของห้อยอยู่บ่ครับนี่ บ่แม่นโอ้บ่แม่นเนาะของผู้ใดเพิ่นผูกไว้เนาะห้อยเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเนาะถ่ายทำให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องกัดแม่พันธุ์บักใหญ่อ่ะพันธุ์ใหญ่เนาะงัวใหญ่งัวกัดเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะบักใหญ่อีหลีอ่ะอย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะโอ้งัวพอพันธุ์บักใหญ่พุ่นน่ะพอพันธุ์อนาคตพอพันธุ์ของผู้ใดเนาะพี่น้องงัวพอพันธุ์เพิ่นเอาเข้าฟาร์มหลายอยู่พี่น้องเนาะเอาเข้าสนามหลายอยู่ แม่สาวตัวนี้แม่สาวตัวนี้จักบาทครับ
27,000ครับ
27,000 27,000งัวเลี้ยงเนาะงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องแม่สาวพร้อมผสมเนาะโอ้หนาขนาดพี่น้องหลังเปครับพี่น้อง
ครับผมงัวเลี้ยง
27,000ซื่อๆเพิ่นหลังเปเลดเปเลยพี่น้องท้ายสูงอยู่135บวกเบื้องน้ำไตแข้งขาดีๆพี่น้องงัวเลี้ยงนี่พี่น้อง พร้อมผสมเลยพี่น้องต้นโตดี 27,000 เพิ่นมาจากไสพอ
จังหารครับ
จังหารเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
087
087
865
865
2929
2929 27เพิ่นเปิดไว้แม่ยาวอาดลาดพี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาเฮาได้เลยขอบคุณหลายๆหมานครับผมเนี่ยงามอยู่งัวเพิ่นพี่น้องนะอ่ะย่างต่อพี่น้องเอามาเบิ่งพอพันธุ์บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะ บ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกบอกว่าผู้ใดเนาะอนาคตพอพันธุ์แล้วพี่น้อง ของผู้ใดเนาะบักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ของผู้ใดเนาะครับนี่ บ่ฮู้เนาะโอ้เพิ่นผูกไว้ผู้ใหญ่เพิ่นผูกไว้พี่น้องอ่ะ เสียดายเจ้าของเพิ่นผูกไว้ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะย่างต่อเนาะพี่น้องใหญ่เด้พี่น้องก็ประมาณนี้ผมก็ตีเป็น50,000ประมาณโดยประมาณแหละ50,000โดยประมาณ อ่ะย่างไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะงัวหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเจ้าของไปไสเบิดบุนี่ <laughs> อ่ะย่างไปทางนอกเนาะพี่น้องเนาะ ของแม่ ได้มาหลายบ่ครับมื้อนี้ บักหลายเลยเนาะหมานอยู่บ่ครับได้ขายดีอยู่บ่ พอได้ขายอยู่เพิ่นว่าพี่น้องอ่ะย่างต่อห้อยเพิ่นได้มาหลายพี่น้องเป็น นายห้างเพิ่นได้มาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพาย่างมาอีกโซนหนึ่ง โซนทางนี้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันถ่ายทำให้เบิ่งเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เบิ่งพี่น้องเนาะ บรรยากาศการซื้อการขาย ทางพี่เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองให้โอกาสเพิ่นต่อรองสักก่อนเนาะถ่ายทำให้เบิ่งไปนำให้เบิ่งต่อรองไปนำเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศการต่อรองไปนำ เดี๋ยวสิมาขออนุญาตเบิ่งแม่บ้านๆก็มีพี่น้องแม่สายพัฒนาเพิ่นก็มีพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการต่อรองเพิ่นพี่น้องโอ้ตัวนี้แม่ลูกลูกงาม บ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่ลูกเพิ่นงามพี่น้องอันซ่อนลูกเพิ่นพุ่นน่ะตันแม่บ้านๆแต่ว่าให้ลูกดีนี่แม่เพิ่นพี่น้องเอาถ่ายทำก่อนเนาะพี่น้องจึงขออนุญาตเพิ่น ลูกตันขนาดพี่น้องเพิ่นเลี้ยงจังได๋มาโพดให้ลูกเพิ่น มาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นสะดวกบ่เนาะ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม แม่สาวเปิดจังไดครับ
22,000ครับ
22,000 แม่สาวพี่น้องแม่สาวสายสัมปนา 22,000 แข้งขาดีดีเล็บงามพี่น้องเฮ้อ คือละเด้อบาทนี้ คือดังเทื่อเดียว คือดังเทื่อเดียว โอ้พี่น้องเบิ่งอุบัติเหตุอยู่ทางนอกพี่น้องผมกะตื่นคือกันถ่ายสูงอยู่ประมาณ135บวกพี่น้องเปิด22นะครับเนาะ22หน้าตาต้นโตแข้งขาดีเพิดพี่น้องบาทนี้แม่ลูกเท่าไหร่คือแม่ลูกคือ
แม่ลูก 37,000
37,000พี่น้องผมถ่ายทำลูกเพิ่นออนซ่อนลูกเพิ่นซะเด้พี่น้องพูดนะบู๊ยหลังจักเอามาแตาใส่เนื้อหนังพี่น้องป้าโธ่พี่น้องปีนแม่เพิ่นแม่บ้านๆแต่ว่าให้ลูกดีๆ37เพิ่นเปิดไว้ แม่สาวแม่นอยู่บ่แม่สาวนั่น
แม่สาว 16,000ครับ
16,000แม่สาวนั่นพี่น้องพูดนะแม่สาวนั่น 16,000 พี่น้องบู๊ย 16,000 ไปต่อรองเพิ่นพี่น้อง แม่ต่อไปแม่นอยู่บ่
ไม่แม่น
ว่าแม่เนาะมีเท่านี้เนาะงวดชุดเพิ่นพี่น้องนี่ 16,000 37,000 อ่อนซ่อนลูกเพิ่นพี่น้องลูกสาวแม่บ้านๆแต่ลูกสาวเบิ่งที่ละพี่น้องตันเป็นอะไรอนาคตลูกสาวเพิ่นตัวนี้จัง22เนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
093
093
336
336
7224
7224พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่ลูกนี่อ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้อง37ต่อรองเอาพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาเขาคอกเขาฟาร์มเล็บดีขนาดน้ำไตสุดยอด มันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม เป็นจังไดคือมิดจิรีทางนอก <laughs> ส้นเป็นตาเจ็บอยู่หึนคือมิดเนาะ จังหวานติ โอ้เบรกบ่คือดังตึกบัดนึง <laughs> อย่างต่อพี่น้องมีอุบัติเหตุทางนอกอยู่ถนนพี่น้องเนาะ จังซี่ล่ะไปมาก็ระมัดระวังกันเนาะพี่น้องเนาะใส่รถใส่ล่าใส่ รถ ก็ระมัดระวังกันก็แล้วกัน อย่างมาเบิ่งงัวดำงัวมุมเพิ่นพี่น้องอุ้ยงัวดำงัวมุมเพิ่นขึ้นมาโพดเลยมาขออนุญาตสวัสดีครับได้มาจากโตมื้อนี้เฮาครับ
เดี๋ยวมาหาตัว
หาโตนี่แม่ลูกกันบ่นี่
แม่ลูกครับ
ฟาดมาเบิ่งแม่สีแม่เพิ่นพี่น้อง ในนี่บ่มีตัวเดียวบ่สีนิ่นๆนี่ <laughs> พี่น้องแม่บ้านๆสีนิ่นๆนั่นลูกเพิ่นเนาะ
นั่นครับลูก
ลูกจะมาแดงนี่บ่
แม่นครับ
แดงจึงคืงลูกไส้เพิ่นพี่น้องลูกไส้เพิ่นเปิดเป็นโคมหรือแยก แยกก็ได้บ่
เปิด แยกบ่แยกครับ
อ้าวบ่แยกเปิดจังไดโคมนี่
ตัวห้อง22 200
22 2 22 500พี่น้อง
ครับผม
22,500เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกผู้แม่ดำลูกแดง
ครับ
แม่มิดเลยเด้พี่น้องแม่เพิ่นพี่น้องสุดยอดเลยแต่ว่าจ่ายลูกแดงครับ
แมนครับ ผมมีตำหนิครับแต่มีตำหนิที่บอกครับ
เนาะสิบอกเลยเพิ่นว่านี่ลูกชายเพิ่นแดงจื้อครึ่งแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
แมนครับ แมนครับงัวเขาขังคอก
ขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึง เขาขังคอกไว้
ว่าก็ได้ซื้อมาออกจากคอก
นี่ละ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวเขาได้แล้วนี่เอาไปปล่อยกินหญ้าบ่เงยคอเพิ่นว่าเนาะ
กินยา
22,500เนาะอ้าวใส่บาทนี่นี่แม่นี่บ่
แมนครับ นี่ครับแม่นี่ครับแม่สาวหน่อย
โอ้แม่สาวหน่อยตัวนั้นเปิดจังได
แม่สาวหน่อยคู่นี้
นี่บ่
บอตัวนี้ว่าแม่ครับแม่นคู่นี้
โอ้ ตัวนี้เอาตัวนี้ครับตัวนี้เปิดจังได
เปิดตัวละ12ครับ
12เนาะรายละ 12,000 ตัวนั้นพี่น้องตัวนึงตัวนี้ตัวนึงรายละ12แม่สาวหน่อย
ครับผม
งัวเพิ่นจะขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเอา 12
แม่นครับ งัวมาตรทางกันสีสมเด็จมันอยากอึดหยาเด้
<laughs> โอ้อยากอึดหญ้าแน่เพิ่นว่าเอาไปเลี้ยงงัวแนวนี้เลี้ยงง่ายเป็นหยังบ่มันจ่อยพอจ่อยแล้วมันกินหญ้าดีอ้วนเร็วได้กำไรเร็ว
ครับ การกินหญ้าพอดีเอาขึ้นมาให้ผม
เอาขึ้นมาโลดเพิ่นว่าคันกินหญ้าบ่ดีเพิ่นว่างัวมันบ่กินหญ้ามันสิกินหยังเพิ่นว่า
แม่นครับ
<laughs> โอเค12เนาะเพิ่นเปิดไว้ 12 รอยละ 12ต่อรองได้คันต่อเป็นคู่นี่แฮ่งได้ดี
ครับผมตัวละ 12 ต่อได้ครับ ครับผม แม่นครับ
อ้าวใส่อีกบาดนี้
บักเถิกรอครับบักเถิกรอบักเถิก้รอพอพันพอพัน
โอ นี่อู้อ้วนๆนี่พ่อพันธุ์สายสนิมสายเท่าพี่น้องป้านี่พ่อพันธุ์บักรอๆนี่พี่น้องเพิ่นว่าท้ายสูงอยู่130พี่น้องน้อยๆอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ารอของเพิ่นอีหลีตัน
พอพันพอพัน รอครับ
ตะหนอกตั้งตรงห้าดีๆเท่ารอเลยตลอดเพิ่นเปิดจังไดบาดนี้
ห้อง22ครับ
22พี่น้อง 22,000 บักผู้น้อย 22,000 เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อคุ้มฝูงได้ห้องซื่อๆ
ห้องก็ซื้อดอกครับเจ้าที่ได้จักบาท
ต่อรองเอาเพิ่นว่าเนาะต่อรองเอาเบิดแล้วบ่ครับ
เหมือนนะครับ
เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
085ครับ
085 740
740 9715
9715พี่น้องงัวเพิ่นได้ชุดมาจะเป็นผูกไกลกัน <laughs> โอเค อ้าวนี่ละรอๆนี่ละเนาะ22 เพิ่นเปิดไว้อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม
มันมีบอลต่อครับ ครับผม ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมอย่างต่อพี่น้องหอยลี่มาบ่เนาะมื้อนี้พี่น้องทางพี่หอยลี่ บ่เห็นเพิ่นเนาะไปหาพออเนกทางพี่น้อง บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะชมงัวผู้ใดน้อแดงๆพี่น้องเนาะแดงๆเพิ่นยางมาลูกผู้ใดน้อตัวนี้ยางมาหาหมู่แล้วพี่น้องเนาะ <coughs> ขออนุญาตพี่น้องขอโทษขออภัยอ้าวสวัสดีครับพอลี่ได้มาหลายอยู่บ่ครับมื้อนี้ สามสาวไปหาพอลี่เบิ่งอ่ะไปหาพอลี่ก่อนพี่น้องเนาะ สามสาวพอลี่ได้ มาปิดคลิปน้ำพอลี่มื้อนี้พี่น้อง ใส่ นี่บ่ เปิดจังไหนครับนี่
ตัวนี้เปิดไป5,000ครับ 25,000
ฮะ 25,000พี่น้องสูงเนาะโค้งสร้างดีพี่น้องงัวตัวนี้เขาเอิ้นงัวโค้งสร้างพี่น้องเบิ่งน้ำไตเบิ่งแข้งขาพี่น้องหน้าตาตนโต 25,000พี่น้อง 25,000แม่สาวหน่อยสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องต้นโตหน้าตาเบิ่งเอาพี่น้องอ่ะสูงอยู่ประมาณ135บวกเด้พี่น้องแข้งขาเล็บดีน้ำไตดีใส่อีกโอ้นี่เท่านี้เท่าไหร่
15,500
15,500พี่น้องงัวกำลังอึดหญ้าอยู่กำลังสีเกี่ยวเข่าออกกำลังสีเอาไปกินเฟื่องกินหญ้าเนาะ พี่น้องนี่งัวแนวนี้เลี้ยงง่ายพี่น้องเนาะอ้าวทบทวนราคาตัวนี้ 5,500ตัวนี้25,000ตัวนี้เท่าไหร่บาทนี่
ตัวนี้6,500ครับ
16,500แม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้อง16,500เนื้อหนังต้นโตดีตัวนี้พี่น้องต้นโตดีเนื้อหนังดีน้ำไตดีสีดีพี่น้องหญ้าวาลาดน้ำไตดีเล็บดีพี่น้องอ่ะตัวนี้16,500เป็นเปิดไว้พี่น้องยาวเนาะหางพี่น้องงัวหางเกือบลากดินเลยพี่น้องเนี่ยเบิ่งงัวงามอ่ะของพอลี่ กามาลาใสเพิ่นใดมาขออนุญาตเบอร์โทรพอลี่
091
091
370
370
5524
5524พี่น้องมื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นก็ได้งัวแม่สาวมาฝากพี่ตอนน้อง3ตัว3แม่สาวอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อพอลี่เด้อให้มันมานกับผมอ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพู่บุตรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก็น้องพี่น้องนอกกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนื้อพี่น้องน้องคอยพ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนครับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ